เอาเอางานให้เขานิดนึงอ่ะ
ครับ
ก็ได้นางนางนาง
ครับ
อ่าวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับทางเมเจอร์นะเมเจอร์แคลส
ไป
ครับผม
จ้า
อ่ะเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
วันนี้ใช่ไหมครับ
เออวันนี้
ใช่ครับ
ความรู้สึกความรู้สึกของวันนี้ใช่ไหมผมมีความสุขทุกครั้งนะที่แบบเขาเรียกว่ายังไงได้เวลาได้มาทำงานการกุศลอะไรเงี้ย
เออใช่ อืม
อืม
คือเหมือนแบบเราเป็นกระบอกเสียงหนึ่งเป็นกระบอกเสียงเล็กๆที่เราได้ได้แบ่งปันได้ช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับทุกครั้งที่มาก็จะมาแบบเขาเรียกว่ายังไงเนี่ย
อืม
feel มันจะแบบอิ่มอ่ะ
เออ
อิ่มเอมอ่ะ
อืม
อยู่เออ
อิ่มเอมอ่ะ feel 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 นี้
ใจฟูใจฟู
feel นี้ใช่ครับ
เออพี่เล็งอ่ะ
แล้วก็
การ
happy มากๆครับวันนี้
เอ่อการส่งต่อโอกาสดีๆให้กับน้องๆเป็นไงบ้างพี่เมย์
เออ
ก็รู้สึกว่าเป็น
อยากเป็นอะไร
กิจกรรมดีๆกิกิจกรรมที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเหมือนทางเมเจอร์นี้ได้ช่วยแบบว่าช่วยสังคมอะไรเงี้ยครับช่วยเด็กๆที่แบบไม่มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ได้ทำหลายๆอย่างอย่างเช่นดูหนังปลูกต้นไม้ให้ความรู้ต่างๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นการช่วยสังคมที่ดีมากๆเลยครับผมทางเมเจอร์
เออเออจัดแสงจัดแสง อืม อืม เออ อืมการส่งต่อความสุขนี่เราอยากจะเชิญชวนยังไงบ้างให้กับคนทั่วไปที่แบบว่ามีส่วนช่วยในการแบบส่งต่อมอบโอกาสดี
ให้มี
ก็ทุกทุกครั้งที่มีโอกาสอย่างเช่นว่าอ่าอย่างสมมุติว่างานนี้มีให้รับบริจาคอะไรเงี้ยเราก็ช่วยเหลือแบบในการบริจาคได้หรือว่าบางครั้งอย่างอย่างถ้าสมมติว่าลงพื้นที่ได้
ๆค่ะ อืม ฮะ
charity เลยอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีคือเราได้เห็นได้เห็นอ่าน้องๆจริงๆได้
อืม
อืม
เห็นได้เห็นการทำงานของระบบตรงเนี้ยซึ่งมันมันมันเขาเรียกว่ายังไงดี มันมันทำให้เราเห็นแล้วเราเรารู้สึกอิ่มใจอ่ะมันเหมือนว่า เป็น feel ทำบุญอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แค่ไหว้พระ
อ่า
อ่าอะไร
โอโอ
อืม
ประมาณนั้น
โอมขอเดินหน้าเข้ามานิดนึงลูก
ได้
ได้ครับ
เออ
เลยครับ
กลัวตกแสง
รู้สึกเออ
เล็ง
อ๋อ
ใช่
ต้องเดินลูกเดี๋ยวมันบังแสง
มีสองฝั่งอยู่แล้วโอเคโอเค
เออไม่เป็นไรโอ
ได้เลยครับ
ได้เล็งสว่างอยู่แล้ว
เคอ่ะ เออ
เออ
ส่วนพี่มองว่ามันเลย
อ่ะวันวันนี้มีการมอบทุนให้น้องๆกันด้วยนะฮ
ครับ
ครับผม
ะเป็นไงบ้างกับการ มอบทุนการศึกษาอย่างนี้
ผมก็ดีใจที่แบบว่าเราได้แบบเป็นตัวแทนในการมอบทุนการศึกษาให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ก็หวังว่าแบบน้องๆจะได้แบบเอาเงินที่ได้ไปเนะครับไปแบบไปต่อยอดแล้วก็แบบเหมือนไป
อืม
พัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบว่าดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนตรงนี้ครับผม
อ่า เอออ่ะมาที่เรื่องเราบ้างเป็นไงครับเพิ่งกลับจากต่างประเทศนะคะ
ครับผม ไม่ไม่ครับ
เอาไม่ได้กลับจริง
<laughs>
ไม่ไม่ใช่
เอาเราไปต่างประเทศเรามีงานต่างประเทศมาไม่ใช่เหรอ
ยัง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 ใช่ใช่ใช่ครับยัง
ยังไม่มีด้วยโอเค โอเค
อ่ะซีรีส์เราซีรี
เดือนหน้าเดือนหน้า
กับซีรีส์อย่างแล้วเออมา
ส์เราไปถึงไหนแล้ว
ซีรีส์
มาหลายหลายอี
ซีรีส์
ตอนนี้ก็
พีแล้วนะ
ใช่วันนี้วันนี้ อี พี เจ็ดแล้วครับ
ครับผม
อืม
ใช่เพิ่งจบ อี พีหกไป
ก็คือ มาแล้วใช่ไหม
ก็คือต้องถามว่าเอ่อ move on ออกจากสตูดิโอยัง
อ
เออ
ื
เพราะว่าเขาบอกว่าประมาณเจ็ดหรือแปดเนี่ยมันมาแน่นอน
ม
เอ็น ซี
เฮ้ย
เออ
แม่เธอ spoil มาแล้ว
ถ้าผมถ้าผมตอบไปตอนเนี้ย
เออ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า
ตอบเลย
อ่ะเล้งอยากตอบเล้งอยากตอบว่าอะไร
ก่อนหน้านั้นก็แค่เช็ดตัว
อ่ะ
เออ
เล้งอยาก
อ่ะเล้ง
ไม่
ตอบว่าอะไร
เล้ง spoil สิ
เออ
ของ อี พี เจ็ดใช่ไหมครับ
อ่าตั้งรับตั้งรับยังไงถ้าคนดูอ่ะ
ถ้าคนดูเหรอ ก็จะบอกว่า อี พี หก แบบว่าแซ่บเท่าไหร่แล้วนะผมว่าอี
อ่า
พี หลังจากเนี้ยคูณสองคูณสามไป
จริงครับ
เออ
ได้เลย
รอ
แล้วยังจะมีแบบ ซีนดีๆแบบมีแบบอะไรดีๆอีกหลายอย่างที่แบบรออยู่ใน Kidnap แน่นอน
คือจะบอกว่าไงดีมันไม่ใช่แบบว่าแค่มาขาย
เออ
เอ็น ซี อ่ะ
อืม
คือในก่อนที่จะเป็น
ใช่
เอ็น ซี ได้มันต้องมีเรื่องราวมันต้องมี story มันต้องมี conflict ของตัวละครมี inner ต่างๆ
อ่า
อาจจะเป็นเอ็น
ใช่แล้วครับ
ซี แบบ comedy หรือ เอ็น ซี แบบดราม่าหรืออะไรเนี่ย
อืม comedy ไงวะ
ไม่ไม่ไม่ spoil
มา
เฮ้
สมมุติว่าสมมุติว่า
ย จุ๊บไปขำไป
เออ
สมมุติว่า
เออ
สมมุติว่าแต่รับรองว่าครบรสแน่นอนครับทุกแบบ
ครับผม
เออเออ
ใช่
เอออันนี้คือมาแน่มาแน่ใช่ไหม
feedback ดี
เอ็น ซี อ่ะเพราะว่ามันพลาดมาสองมา
ก็พวกผม
เราก็อีก
หลาย อี พีแล้ว
พวก
ทีแล้ว
ที่แบบว่า
พวกพวกผมเป็นคนไปถ่ายกันมาอ่
เออ
มีอยู่
า
แต่คนตัดคือผู้แต่
แล้วมีอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
คนตัดคือผู้กำกับนะว่าจะมีไม่มี
เออ
<laughs>
อ่ะ
เออเออ
เขาคงไม่ตัดออกหรอก
เออ
เนาะ
โหเล่นกันขนาดนี้
มันคือไม่ตัดออกอากาศ
ทำไมเราเล่นอะไรขนาดนี้หมายความว่ามันมันขนาดไหนพี่โอม
ก็ค่อนข้างอินมากครับตอนที่เล่นครับ
เออ
อันนิยามนี้นิยามองค์มันเป็นยังไงบ้างกับการที่ต้องเข้า เอ็น ซี กับเล้งครั้งแรกของเขา
กับเขาครั้งแรกเลยใช่ไหมผมเซอร์ไพรส์นะ
อืม
ทำไมทำไมอ่ะ
อืม
เชื่อไหมว่าเล้งเป็นคนที่เล่นสุดมาก
อ๋อ
ยังไง
เล่นแบบไม่มีไม่มีกั๊ก
อ่า
ไม่มีทรงเลย
เออ
ลุยก็คือลุยเต็มที่เลย
เออ
อ่าแต่เราก็เป็นเจ้าพ่อไง
ใช่
พอเออ
เรา
อืม
ไม่ขนาดนั้นผมยังอ่อนประสบการณ์
ไม่แต่แต่มีมีคนมองว่าเธอเล่นเกินเกินสิ่งสิ่งที่เออเกินเกินบทสิ่งที่ผู้กำกับต้องการ
เกินบทเหรอ improvise อะ improvise ไป
เออ
ก็คือตอนที่ถ่ายครับเราก็จะมีอะไรใหม่ๆมาขายใช่ไหมผมไม่อยาก
เออ
อืม
ให้ผู้กำกับ cut เร็วไง
เออ
อ่าฮะ
ก็สมมุติว่าถึงช็อตเนี่ยเขาพอใจละ
อ่า อ่า
ผมก็จะบอกพี่เขาว่า take หน้าพี่อย่าเพิ่ง cut นะผมขอเล่นอะไรอีกนิดนึง
อ่
นี
นี
า
่ไม่บอกเขาก่อน
่
ไม่บอกครับ
ด้วย
เออ
อ่ะไม่ไม่ไงอมลองยกตัวอย่างนี้ในบทมันมีแค่ไหน
ให้เขา
อืม
อ่ะสมมุติในบทเป็นจูบกัน
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
เขาจริงๆภาพใช้แค่จูบแล้ว cut ละ
อ่าแล้ว
อ่า
เราก็จะบอกว่าอ่ะเราทำให้เขาได้ตามที่ต้องการแล้วใช่ไหม
เราอ่ะ
อ่า
อืม
take หน้าอย่าเพิ่ง cut นะพี่ตอนจูบเสร็จอะผมขอเล่นอะไรกันอีกหน่อย
อ่ะยังไงยังไงยกตัวอย่างที่พี่ไม่เห็นภาพเล่นอะไรอีกหน่อยอ่ะ
อ่ายังไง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 
อีกหน่อยหนึ่งคือไง
ก็คือ ไม่บอกพ่วงกับด้วยและไม่บอกผมด้วยนะว่าจะ
อ่า
เขา
เล่นอะไร
อ่าอ่าก็เออ
เซอร์ไพรส์เราอีกเหรอเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เห
ใช่ใช่ก็คือ
เออ
รอ
ใช่
ว้าวว้าวกว่าคือเขาเซอร์ไพรส์กลับ
ทำไมอ่ะเขารับเราได้เหรอ
เขาทันเราด้วยนะ
ทุกจังหวะเลยเหรอ
ผมผมเสียหลักกับพี่
หมายถึงว่ารับเราหมายถึงว่าพอเล่นไปแล้วก็ act เรียรับ act เราไง
ไม่ใช่แค่รับ react
เออเราเสียหลักด้วย
อ่ะ
เขารับเสร็จแล้วเขาตีกลับมา
เสียเลย
โต้กลับเหรอแป๊บนึงอันนี้เรื่อง เอ็น ซี หรือเล่นแบด ตีเทนนิสกันเหรอ อ่ะเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนมองว่าเรื่องนี้ของ เอ็น ซี ของเรามันไม่ได้แบบว่าไปฉายกำแพงหน้าต่างมันต้องแช่
อืม
มันลากยาว
ครับ
อืมอืม
ครับ
อืมเป็นไงบ้างมัน คนดูจะลุ้นแค่ไหนกับ
ผมว่าได้เห็นอะไรแปลกใหม่ด้วยผมว่าก็เป็นอีกอีกอีกมุมหนึ่งที่ผมก็อาจจะไม่เคยเล่นเหมือนกันนะในบางในบางที
อืม ก็คือหนักสุดใช่ไหมพี่โอมตั้งแต่เลยเคยเล่นมา
เออน่าน่าจะหนักสุดแล้วครับตั้งแต่เคยเล่นมาจริงๆนะ
โอ้โห
อ่า
อ่ะ
แต่อันนี้พอเรื่องแรกก็ไปเจอหนักสุดอะคิดดูแล้วกันว่าจะขนาดไหนแล้วเขาแบบไม่มีกั๊กอะ
จริง <laughs>
เออ
ใช่
ไม่
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่าพี่เล้งเขาแบบเรื่องแรกแล้ว
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเพราะว่าเวลาทำงานเกี่ยวกับพวกเป็น
ขนาดนี้
เอ็น ซี อะไรเงี้ยมันจะยากยากนิดนึงตรงที่ว่า
เออเออ
มันจะมีเงื่อนไขต่างๆมากมายอะไรเงี้ยแต่พอเราคุยกันรู้เรื่องเราเขาเป็นนักแสดงที่ทุ่มเทอะแล้วเขาพุ่งลงไปอ่ะแล้วเขาไม่กักอ่ะมันทำให้เราขายของได้
อืมอืม เออ เออ นี่
ขายของหมายถึงว่า
มีของมีของก็แบบใส่ได้สุดเออ
อ่าใช่เราคิดอะไรมาเราเป็นนักแสดงเรา
และ
เออ
อยากเล่นตรงนี้อย่างเงี้ยเราขายลง
เออ
แล้วเอาอะไร
ไปได้
เออทรงร้อนตัวทรงร้อนตัว
มาขายบ้างเราเรามาขายบ้างล่ะเขาถึงได้ซื้อทุกอันน่ะ
พี่พี่เขาอยากรู้มากๆเลยเนี่ยพี่เขาถามหลาย
เออ
อะไรนะครับ
รอบแล้วนะ
ไม่มีเบื้องหลังไหมอยากเห็นแล้วเนี่ย
มีครับอยู่ในโทรศัพท์
เออ
เอามีอยู่ในรถด้วยโอ้ย
จะลงไหม
เล้งเป็นยังไงบ้างเออเล้งเป็นไง
ครับ
ลงจะ spoil
บ้างเขาบอกว่าเรารับได้ทุกท่าไม้ตายของเขา
ผมก็บอกเขาว่าจะเล่นอะไรก็เล่นมา
อ่า
นี่ท้าทายเหรอ
จะเล่นอะไร
เออ
ก็ไม่ได้ท้าทายก็แบบปล่อยเขาแบบอยากเล่นอะไรก็เล่นมา
ก็บอกเขาไปว่าเล้งก็มีทำให้ตายเหมือนกัน
อ่ะยังไงบ้าง
<laughs>
เราตั้งรับโอมเขายังไงบ้างเล้ง
ไม่ได้ตั้งรับเลยครับ แค่เปิดใจเลย เปิดใจแล้วก็เปิดตัวรอ
โอเคเลย อ่า
เปิดตัวรอ
โทษนะพี่
เดี๋ยวนะเปิดตัวเราคือ
พี่พี่ พี่พี่พี่ถามว่าตั้งรับยังไงเขาบอกเขาไม่ตั้งรับอ่ะ
เออ เออ
เออแสดงว่าพร้อมพร้อมปะทะเหรอ
เออ เรา เออ
เออ
ลืมแล้ว
จริงๆเราได้ไปศึกษา เอ็น ซี ของโอมเขามาก่อนไหมก่อนหน้านี้
ก็ได้ก็ได้แบบพอได้ยินมาว่าว่าเขาคือแบบฉายาโอมจูบเก่ง
เออโอ้ยมันจริงอ่ะมาไงใน
มาไง
เฮ้ย
ฉายาเนี่ย
มีมากมายว่าว่าว่าโอมเนี่ยจูบเก่งมากอะไรอย่างงี้ก็แบบพอรู้มาเท่านี้
อ่าอ่า
แต่ว่าแบบไม่รู้ว่าเท่าไหนอะไรยังไงก็คือ
ดู
ซีนแรกที่เล่นด้วยกันก็คือไม่ได้คุยกันเลยนะว่าแบบ
เออ
เออ
ว่าแบบเราจะเล่นอะไรกันเท่าไหนอะไรยังไงโอมพูดกับผมคำเดียวว่าจะเล่นอะไรก็เล่นมา
อ่า อ่า
แน่
อ่าผมก็แบบโอเคได้โอม
อ่า
อ่า
อืม
โอเคได้โอม
แล้วพี่เล้งอะไรที่มันทำให้เราอยากจะสุดขนาดเนี้ยเรื่องแรกของเราแล้วทำไมเราถึงแบบจัดเต็มอืม
อืมทำไมอยากสุดกับผู้ชายคนนี้
ไม่ใช่กับใช่เลย หมายถึงว่า
ที่นำคำถามเหรอคำถามที่
โอ้โห
ที่นำที่นำมาก
นำเหรอ อาจจะ
พอเหมือนว่าตอนที่เราถ่ายกันเนี่ยเหมือนว่าเราอินเข้าไปใน character กันแล้วแล้วแบบเราเข้าใจแบบความสัมพันธ์ของมันแล้วว่าแบบเออทำไมถึงมินคิวรักกันทำไมถึงเหตุผลที่เขารักกันคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบแค่แสดงออกมาในผ่านการแบบ love กันอะไรเงี้ยแบบเป็น action บางอย่างออกมาที่แบบ
อ่า
อาจจะดูแบบเร่าร้อนเกินไปแต่ว่า
เออ เออ
อาจจะไม่ได้เกินไปหรอกผมว่า
inspire หรือเรามี experience อะไรมาฮะ ทำไมมันถึงแบบ สามารถ imagination หรือแบบดีไซน์ออกมาได้จนแบบเขาต้องการันตีเราเลยว่า
ผมเอาการดีเลยเหรอ
เออ
ผมก็ไม่อยากทำให้เขาผิดหวังไงบอกว่าเออก็แบบว่าเห็นเขาบอกเห็นเขาแบบ
เออ
support เรามาตลอดแล้วก็แบบเออ
เข้าใจแล้ว feel แบบ first impression ไม่อยากให้ผิดหวัง
เออไม่อยากให้ผิดหวังก็เลยแบบ
เออ
เข้าไปหน่อยก็เลยแบบเต็มที่เข้าไปเลย
เออ
<laughs> พี่หัวเราะไป
หมดกันวันนี้
ไม่
ขอถ่ายรูปด้วย
เออ
ไม่ไม่แต่ใดๆก็ตามอยากให้รอดูอยากให้รอดูของจริงเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้
อ่าแล้วเส้นเส้นเรื่องของคิดเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงต่อไป
เออ
อะไรนะครับ
ต่อจากเส้นเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป
ซึ่งเรื่องจะเป็นยังไงก่อนต่อไปก็อย่างหลังจากที่หกที่เออเขาเรียกว่าไงนะเริ่มรักกันแล้วเริ่มมีความรู้สึกดีๆ
อืม
อืม
ต่อกันแล้วก็
อืม
เกือบไปถึงจุดนั้นละอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อ่าฮะ
อ่า
ดำเนินเรื่องต่อไปแต่มันจะมีเรื่อง conflict ของตัวละครต่างๆ ที่เริ่มเข้ามาปั่นป่วนชีวิต
อืม
อืม
คู่ที่เป็นการอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ใช่
อ่าฮะ
ซึ่งหลังจาก อี พี เจ็ดเนี่ยเจ็ดเป็นต้นไปนี่คือแบบ
เจ็ดอ่ะ
conflict อะไรเนี่ยจะเยอะมากๆเลย
อ่าฮะ
อืม
ทั้งแบบ
ช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันเดินหน้าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า โปรโมทชีวิตคู่เหรอ
มินคิวมินคิว
เออไม่เกี่ยว
มินคิว
เออ
ครับผม
ครับ
เออก็มีให้ลุ้นกันต่อไป
ประมาณนี้ครับ มีให้ลุ้นครับมีให้ลุ้นแน่นอนอยากให้รอดูจริงๆครับ
ครับ
ความเข้มข้นจะเพิ่มขึ้นอีกไหมอ่ะ
เข้มข้นขึ้น
โอ้
เออจริงเหรอเออ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงสิบสองเลยครับ
ผมว่ากราฟมันเป็นอย่างนี้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันจะเป็นกราฟแบบ
เออ อืม
อ
โค้งขึ้นนึกออกไหมื
ม
อ่าฮะ
มันอาจจะไม่ค่อยๆขึ้นอย่างนี้ แต่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย หนึ่งขึ้น
ฮึบ
ปึ๊บเลย
เลยเออ
พรึบเลย
อันนี้อันนี้พูดจริงๆเพราะว่าตอนที่ถ่ายอ่ะก็แบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อย่างนี้เลยเหรอขนลุกเหมือนกันนะใช่ครับ
อ่าใช่อ่า ก็มีให้ได้ติดตาม
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ไม่ไม่ไม่ stable แน่นอนมันจะแบบ
ให้รอดู ไม่ไม่มีคำว่า stable ครับ
อืมเออเออ
ไม่มีแบบทรงๆแน่นอน
ไม่มีคำว่า
เราเนอะ
คือแบบ
stable น่าเบื่อไม่เอา
อ่า
นี่อาหารเรื่องงานหน่อยครับเราบอกว่าเดี๋ยวจะมีไปต่างประเทศ
ครับ ใช่ครับ
เอองานอะไรเป็นงานคู่หรืออะไรยังไงฮะลูก
เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆเลยครับผม
ใช่ครับผม
เออ
แต่ว่าอยากให้รอให้รอดูก่อน
เออ
ให้รอดูก่อน
น่าจะหลังจากซีรีส์จบแล้วอาจจะมี fan meet ไปทั่วประเทศทั่วโลก
ไหม
ใช่ต้องต้องรอดูเลยครับ
ป่ะ เออ
ครับ
อ๋อ
ครับผม
เออ
ทั่วโลกเลยเนาะ
เออใช่
ครับผมสาธุ
ว้าดูอีกคนหนึ่ง
จะมีจะมีตอนนี้แฟนๆแต่อินเตอร์เขาก็ติดตามคู่
ครับ
เออใช่
เราเยอะ
อ่า
เราได้เห็น feedback บ้างไหม
เออ
เห็นครับผมเห็น
แฟนๆเออที่เข้ามา
แฟนเขา
ก็ Amazing ว้าวเหมือนกันครับ เพราะว่าเพราะว่าแบบว่าแฟนๆอินเตอร์ชอบอะไรเงี้ยก็ดีใจขอบคุณมากครับ
เออ
Thank you for international fans to support us
นี่ถ้ามีโอกาสก็ได้ไปเจอเขาเนาะ
อืม
ใช่ครับ ถ้ามีโอกาสอยากเจอกันครับ
ใช่ครับ
เอออ่ะโอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ะ
ขอบคุณครั
ับ
ับ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ